หลังจากที่บ้านเราซึ่งอยู่จังหวัดนนทบุรี ไม่ค่อยได้มีฝนกับใครเขา แล้ววันนี้ก็ได้ตกกระหน่ำลงมาพร้อมกับฟ้าที่ร้องดังมาก ปกติบ้านเราไม่ค่อยได้มีฟ้าร้องฟ้าผ่าขนาดนี้นะ ปีนี้เป็นปีที่แปลกมากเลยค่ะ เอาไปเดี๋ยวเราพาไปดูต้นไม้ฟ้าหลังฝนนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าเราจะใช้น้ำบ่อน้ำบาดาลน้ำประปารดยังไงมันก็ไม่งามเท่าน้ำฝนนะคะ นี่ งามค่ะ ชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ได้ฝนนี่เขางามทันตาเห็นจริงเลยอะ นี่ค่ะ เขียวสดใสเลย นี่แก้วสารพัดนึก ถ้าเจอใบเหลืองแบบนี้ให้เด็ดทิ้งเลยนะ ไม่ต้องไปใส่ยาใส่อะไรรีบเด็ดเลยค่ะ ที่บ้านเราเจอปุ๊บเด็ดปั๊บนะ เพราะว่าถ้าเอาไว้นานๆเนี่ยมันจะลามจาก1ต้นไป2ต้น3ต้น จนเหลืองทั้งหมดน่ะ ถ้ายอมเสียสละเด็ดใบออก สักใบ2ใบที่ออกเหลืองแบบเนี้ย เนี่ย มันก็จะไม่ลามเนี่ยค่ะ เริ่มแล้วเห็นไหมคะ มันเป็นโรคนะ มันไม่ใช่ว่าโดนแดดแล้วไหม้นะ เมื่อก่อนเราคิดว่าโดนแดดเนี่ย อย่างเงี้ยโรค ดึงทิ้งไปเลย เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเดิน ดึงทิ้งอีก เดี๋ยวก่อน ขอถ่ายคลิปก่อนนะ ดู ไม่รู้จะตกอีกรอบหรือเปล่า ช่วงนี้ฝนจะตกภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก หลังจากที่ร้อนมานานแล้วก็เจอบิลค่าไฟไป โห หนาวเลยอะ พอเห็นบิลค่าไฟหนาว แล้วก็พักการเปิดแอร์ไป3วัน เพราะว่าอากาศเย็นสบายเนาะ นี่ ยังไงล่ะ นพเก้าเรา ได้น้ำฝนค่ะ นี่ น้ำฝนยังติดเกาะใบอยู่เลยจ้ะ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างเนาะลืมชื่อ อันนี้แก้วกานดาค่ะ คล้ายๆงามวงวานแต่เขาออกสีชมพู หวานแหววเลยแหละ นี่ค่ะ แก้วกันดา แก้วกันดากลับมาหาพี่เธอ นี่ แล้วนี่อะไรเนี่ย ขอบสีชมพูเนี่ย จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ ด่างเหลืองด่างขาว นี่ ใบฮับฮับ ด่างเหลืองด่างขาว บอนสีเนี่ยนะ เดี๋ยวอย่าว่ากันเลยนะ ถ้าจะบอกว่าบางครั้งความแตกต่างนิดๆหน่อยๆเขาก็มีชื่อที่แตกต่างแล้วอะ ถ้ามองมันเผินมันก็เหมือนกันอะเนี่ยอย่างเงี้ย มีหลายชื่อนะ คล้ายๆกันเราก็แยกไม่ออกเนาะ นี่ไก่ตัวงามค่ะ ตระกูลไก่ ใบเหมือนเป็นโรคเลยเนาะ มันจะเป็นจุดนะ แล้วก็ปูดขึ้นมาเนี่ย สีเขียวเนี่ย เขาจะเหมือนปูดเป็นโรคนั้นอะแต่จริงๆไม่ใช่โรคนะ เป็นลายของเขา หน้าเขาเหมือนไก่เนาะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่า ไก่ตัวงาม นี่ เหมือนไอ้โต้งไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อันนี้นะ เราก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจใช่เหลืองกันตนาหรือเปล่า ใบจะออกโทนเหลือง โอ้ยฝนตกนี่มันสวยจริงๆ เราก็อดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไม่ได้เนาะ พอเห็นความสวยเขาแล้วอะ ถ้าเป็นหน้าแล้งแดดจัดไม่อยากจะถ่ายให้ดูเลย ใบมันจะแห้งเหี่ยว นี่จะออกเป็นสีอมน้ำตาลนะ น้ำตาลเลือดหมู เสน่ห์บอนสีเขาจะมีหลายหลากกันไป สีสันเขาจะ ไม่ค่อยซ้ำกันอะ เดินมามุมนี้เสียวงูทุกทีเลย <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะ ตรงนี้จะมีงูกินปลา ข้างบ้านเนี่ยเป็นบ่อข้างบ้านนะไม่ใช่บ่อเรา เนี่ยมันจะมีพวกตัวฮังเล พวกงูกินปลามาเลื้อย นอนอาบแดด นี่ไง บอนไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ที่ว่าก้านใหญ่คล้ายงามวงวานแหมจะบอกแงมวงวาน แต่นี่เขาเจอแดดเขาก็เลยจะก้านสั้นหน่อย ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยก้านเขาจะยาว นี่ก็จำศีลเพิ่งจะโผล่มา หัวโผล่มาแล้วค่ะ ต้องเอาหัวกบดินนะเนี่ย ดินเหมือนจะยุบตัวลงแต่หัวเขาลอย ขนาดนี้ยังงอกอ่ะ เนี่ยบอนสีเป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายมากนะ คงกระพัน ตายยากมากอ่ะ เราอ่ะ ขุดบอนสีขึ้นมานะ แล้วลืมหัวเอาไว้ วางใส่ไว้ในกระถางอ่ะ ฝากกระถางอื่นเอาไว้ เราวางไว้หัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูนะ ว่าหัวที่วางไว้เนี่ย มันจะฝ่อหรือเปล่า มันจะงอกไหม ฝากไว้อีกกระถางหนึ่ง นี่ เดี๋ยวก่อนไปดูนี้ก่อน โอ้โห คล้ายเจ้าปอแก้วอ่ะ เราไม่รู้ว่าใช่เจ้าปอแก้วหรือเปล่า เราซื้อต้นนี้มาก็ประมาณ4 ปีแล้วอ่ะ แต่ตอนแรกเขาไม่ได้ด่างแบบนี้นะ เขาเป็นสีแดงปกติไม่ได้ด่าง แต่พอผ่าหัวมาเนี่ย รุ่นลูกเขาด่างอ่ะ เราว่าต้นตระกูลเขาก็น่าจะเป็นเจ้าปอแก้วเนาะ นี่ดูใบ ใบหนานะ นี่ต้นเดียวกันแหละเนี่ย ใบเขาหนา ก้านก็ใหญ่ ก้านแบบนี้ไม่ต้องค้ำ เนี่ยเพื่อนๆ ซื้อบอนถ้าใครไม่ชอบค้ำนะ เลี้ยงง่ายๆเนี่ย เอาก้านใหญ่แบบนี้เลย นี่ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำโอ้ อากาศเย็นสบายมากเลยขอบอกแตกต่างจากเมื่อ3 วันก่อน ไก่ฝรั่งเรา เป็นไงล่ะ ฝนนี่คือเหมือนเป็นปุ๋ยจากท้องฟ้าเลยอ่ะ โอ้ ดูลายสิ จุดขาวๆ นี่สีปูนกินหมาก ชอบสีแบบเนี้ย จะมีบอนไม่กี่ชนิดนะ ที่สีออกมาเป็นสีชมพูอมส้มพูกินหมากแบบเนี้ย เดี๋ยวจะเดินไปดูไอหัวบอนที่เราขุดแล้วก็ทิ้งเอาไว้อะ พอดีบอนราคาตกอ่ะ เราก็เลยขี้เกียจที่จะ เพาะก็เลยวางไว้จนลืม เหมือนเราฝากกระถางเอาไว้อะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะช่วงปี64อะเราก็คงจะผ่าหัวขายไปแล้ว รุ่นนั้นเราก็ ขายไป ตอนนั้นต้นละ300-400เนาะ ก็จะขยันผ่าหัวหน่อยเพราะราคามันดี นี่ เราฝากไว้ในกระถางหงสุวรรณนี่ หงสุวรรณใบใหญ่ อู้ ไม่มีใครสงสัยเหรอว่า ทำไม บอนสีใบถึงใหญ่ใช้ดินอะไร อีกกระถางหนึ่งใบเล็กนะแม่เดียวกันแหละ เราก็ทดลองไปเรื่อยเนาะ ใช้ดินแบบนู้นแบบนี้นู่นนี่นั่นดูซิว่าดินแบบไหนที่เขาชอบ จื๊บ นี่ไง หัวบอนหัวใหญ่อะ ฝากเอาไว้ประมาณหลายเดือนอะจำแทบไม่ได้อะจนลืม เนี่ยออกหน่อแล้ว เนี่ยเอาหัววางไว้เฉยๆมีรากไหม เอาหัววางไว้เฉยๆไม่ออกรากนะมีจุก ส่วนหัวเขาก็ยังแข็งอยู่ไม่ได้ฝ่อ เนี่ยเขาอมตะขนาดเนี้ยใครเลี้ยงบอนสี ตายก็ เป็นอะไรที่แบบ เนาะ เป็นอะไรที่ บอนเนี่ยมันแข็งแรงมาราธอนแล้วไม่มีเวลาไม่ได้รดน้ำปล่อยทิ้งขว้างดินแข็งดินแฉะยังไงก็ไม่ตาย เขาก็ยังอยู่อ่ะ ดินแตกระแหงยังอยู่ได้เลย นี่ ชายชน พาไปดูบรรยากาศหน้าบ้านก่อน หลังฝนตก ก็ยังครึ้มๆอยู่นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะตกต่อไหม ก็อยากให้ตกอยู่อ่ะ นี่อากาศเย็นสบายค่ะช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายที่เราถ่ายคลิปเนี่ย ปกติมาเดินไม่ได้เลยอ่ะผิวไหม้ นี่ตอนนี้เดินเย็นฉ่ำสบายใจเลย บรรยากาศจังหวัดนนทบุรีนะ ไม่มีทะเลไม่มีภูเขาสวยๆก็มีแต่สวนนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ นี่มะม่วง ถ้าใครถามบอกทำไมไม่ปลูกทุเรียนล่ะเคยปลูกแล้วค่ะปลูกไม่รู้กี่รอบแล้วตายหมดเลยเหมือนดินมันไม่เหมาะกับทุเรียนมั้ง ปลูกได้แต่มะม่วงกับมะพร้าวเนี่ยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไร อุ๊ย อุ๊ย นี่เราลืมไปเลยนะเนี่ย นี่เราเอาแก้วมาครอบเอาไว้ กันกระรอกกินแล้วก็กันหนอนด้วย แมลงวันทองมันชอบเจาะ นี่เหลืองแล้ว สามารถเก็บบ่มได้แล้ว ลองไปดูสิ ว่าแล้วเราก็ขอ เหลือไม่กี่ลูกแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็ร่วงหมดเนาะ หนอนเจาะร่วงหล่นหมด นี่ก็ได้อีกลูกนึง วาย อันนี้กระรอกเจาะเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราใช้ขวดน้ำนะ ขวดน้ำใสๆอ่ะ นี่ ผ่าครึ่งแล้วก็ครอบไป เอากรรไกรตัดขอบแล้วก็ครอบ จะเหลือตรงตูดมันอะ ดูสิมันมีความสามารถไหม ตรงตูดมันมีที่ว่างอะ มันก็ยังจะโค้งตัวกินนะ เหลือไว้ครึ่งลูกบน ถ้าเราไม่ห่อไม่ทำนะ มันจะกินตรงเฉพาะตรงหัวอะ ไม่เคยได้กินมะม่วงตัวเองเลย กระรอกกินก่อน นี่ ถ้าจะทำต้องทำแบบนี้ ใช้แก้วอย่างนี้เลย ไม่มีส่วนไหนที่กระรอกเข้าถึง เอานะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมึนหัวหน่อยนะ เราแพนกล้องไวไปปะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องจบคลิปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศด้วย ถ้าอากาศดีๆนะ เราก็จะออกมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย